นิยายเสียงเรื่องคุณตัวร้ายยังอยากจะหย่าอยู่ไหมครับ ตอนที่ 13 หลังจากที่หนีสามีจำกัดเวลามาได้แล้ว จิงฝานก็ตรงดิ่งมาที่ร้านทันที วันนี้ไม่มีทีมช่างเข้ามาจัดการยังพอใช้ครัวร้านได้อยู่ ปกติจิงฝานไม่เข้าร้านทางด้านหลังอยู่แล้ว จึงมักเดินเข้ามาในตัวห้าง เวลาในช่วงสายของวันคนเดินห้างยังไม่ค่อยเยอะทำให้ไม่ต้องเบียดเสียดกับใคร แต่ไม่คิดว่าห้างโล่งขนาดนี้จะยังทำให้คนเดินชนกันได้ จิงฝานไม่ได้รีบ อีกฝ่ายก็ไม่ได้รีบ แต่กลับชนไหล่กันเข้าให้อย่างจัง คงเพราะต่างฝ่ายต่างเหม่อลอยพอสมควร ผู้ชายสองคนเดินชนกันแรงปะทะไม่น้อย ของในมืออีกฝ่ายร่วงตกพื้น จิงฝานได้ยินเพียงเสียงโพละก็พอจะเดาได้ว่าสิ่งที่ร่วงคืออะไร คุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับ จิงฝานกุลีกุจอเข้าไปดูอีกฝ่าย ทางนั้นพอเงยหน้าจากของที่ร่วงมาเจอกับจิงฝานกับชะงักแล้วนิ่งไป คุณครับ จิงฝานไม่เข้าใจปฏิกิริยานั้นของอีกฝ่ายเท่าไหร่ คิดไปว่าโกรธที่ตนทำของของอีกฝ่ายเสียหาย เป็นผมไม่ระวังชนคุณเข้า ผมจะรับผิดชอบเองครับ มากับผมนะครับ ผมจะทำเค้กชิ้นใหม่ให้คุณเอง อ๋อ อีกฝ่ายคล้ายหาเสียงตัวเองไม่เจอ เอาแต่จ้องมองจิงฝานไม่วางตา มองราวกับกำลังหาอะไรในตัวจิงฝาน มือไม้ของเขาสั่นเล็กน้อยแต่กลับไม่ได้เอ่ยอะไรออกมา จิงฝานไม่เข้าใจจริงๆ จึงเป็นคนเก็บกล่องเค้กที่ร่วงขึ้นมา แน่นอนว่าตอนนี้เค้กด้านในเละเทะไปหมดแล้ว เขาคงต้องรับผิดชอบจริงๆ ตามผมมาครับ ผมจะรับผิดชอบเรื่องเค้กนี่เอง ไม่ต้องห่วงนะครับ อีกฝ่ายผงกหัวให้จิงฝาน แม้จะยังคงทำสีหน้าเข้าใจยาก ไม่รู้ว่าโกรธหรือฉงนเรื่องใดอยู่ แต่ก็ยอมตามมาเงียบๆ และไม่ปริปากพูดสักคำ จิงฝานไม่รู้ต้องทำอะไรขณะเดินไปที่ร้านจึงลอบมองอีกฝ่ายอยู่ตลอด คนคนนี้หน้าตาไม่เลวเข้าขั้นโดดเด่นเลยด้วยซ้ำ แต่งตัวก็เหมาะ หากให้เปรียบเทียบก็ให้ความรู้สึกคล้ายกู้เว่ยกับกู้เหวิน ตัวสูงโปร่ง แม้ไม่ได้สูงมากอย่างสองคนนั้นแต่ก็สูงกว่าจิงฝาน ใบหน้าติดหวานมากกว่าหล่อคม ดวงตากลมโต คิ้วบางเล็ก จมูกมนดูอ่อนหวาน ริมฝีปากแดงสดขนาดพอดี ดูนุ่มนวลไม่น้อย ให้อารมณ์เป็นคนสวยมากกว่าคนหล่อ แต่เพราะตอนนี้อาการของอีกฝ่ายประหลาด ดูมีเรื่องให้ขบคิดมากมายร้อยแปดพันเก้าใบหน้าจึงสุขุมแววตาก็เข้มลึก จิงฝานตีความไม่ออกจริงๆ จิงฝานพาอีกฝ่ายเข้ามาในร้าน ที่ด้านหน้าร้านมีบางจุดที่ปิดประตูเหล็กไว้มิดชิด นี่ร้านผมเองครับ ตอนนี้ปิดปรับปรุงแต่เข้ามาด้านในได้ ผมยังใช้ครัวที่ร้านอยู่ อีกฝ่ายยังคงผงกหัวรับ แต่คราวนี้เริ่มกล้าสำรวจจิงฝานแล้ว แต่ยิ่งมองหัวคิ้วเขาก็ยิ่งขมวด จิงฝานเองยิ่งเห็นก็ยิ่งไม่เข้าใจ เราเคยเจอกันเหรอครับ พอจบคำถามนี้อีกฝ่ายกลับนิ่งขึ้นมาเสียเฉยๆ ไม่ครับ ไม่น่าจะเคยนะ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ผมเห็นคุณทำสีหน้าเหมือนรู้จักผมเนี่ย เลยแปลกใจนะครับ อีกฝ่ายอธิบายช้าๆ คุณหน้าคล้ายคนที่ผมรู้จักนะครับ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง <laughs> หลังเดินเข้ามาในครัวร้านแล้วจิงฝานก็วางกล่องเค้กนั้นลง หันไปถามอีกฝ่ายพลางเดินไปชงชา ผมชื่อจิงฝานครับ ไม่ทราบว่าผมควรจะเรียกคุณว่ายังไงดี ผมเซี่ยเหลินอี้ครับ คุณเซี่ย ยินดีที่ได้พบนะครับ เซี่ยเหลินอี้เงียบไปอึดใจนึงก่อนจะตอบรับ เช่นกันครับ จิงฝานเลิกคิ้วให้ความผิดปกตินี้แต่ไม่ได้ใส่ใจนานนัก คือว่าเค้กนี่คุณต้องรีบใช้หรือเปล่าครับ ทางนั้นส่ายหน้าเล็กน้อยแล้วรับถ้วยชาไปถือไว้ เป็นเค้กที่จะเอาไปเยี่ยมคุณพ่อตอนเย็นนะครับ ผมไม่ได้เจอท่านนานแล้ว จิงฝานยิ้มรับ ถ้าอย่างนั้นผมจะรับผิดชอบอย่างดีเลยครับ ไม่ทราบว่าคุณพ่อคุณท่านชอบทานอะไรเหรอครับ อีกฝ่ายคิดครู่หนึ่งก่อนจะตอบออกมาเรียบๆ ผมไม่รู้ว่าท่านชอบอะไรเป็นพิเศษ แต่ท่านมักจะดื่มชาอยู่เป็นประจำครับ ไม่เคยดื่มกาแฟเลย ส่วนใหญ่จะดื่มชาที่มีกลิ่นหอมมากหน่อย จิงฝานผงกหัวรับ หัวข้อนี้ถือว่าไม่ใช่เรื่องยาก พอดีเลยครับ ที่ร้านมีเมนูเค้กที่เกี่ยวกับชาอยู่ ผมจะทำเมนูนั้นให้ก็แล้วกัน รอสักครู่นะครับ แต่ถ้าเบื่อจะออกไปเดินเล่นในตัวห้างก่อนก็ได้นะ เซี่ยเหลินอี้ส่ายหัวปฏิเสธ ไม่ครับ ผมรอได้ ในระหว่างทำเค้กจิงฝานรู้สึกถึงสายตาที่มองมาตลอด พอหันไปหาคนที่มองอยู่อีกฝ่ายก็ส่งยิ้มบางๆให้ เห็นได้ชัดว่าในรอยยิ้มนั้นมีความมึงอนคับข้องแซมอยู่ ทำให้จิงฝานรู้สึกระแวดระวังเล็กน้อย ทว่าคนคนนี้ไม่ได้ทำอะไรที่แสดงถึงว่าเป็นภัยต่อจิงฝาน นอกเสียจากว่านั่งเฉยๆก็ยังสามารถส่งออร่าความหน้าตาดีไปทั่วทั้งร้าน จิงฝานอดจะมองอย่างชื่นชมไม่ได้ ถึงจะอย่างนั้นก็เถอะ คนคนนี้เป็นใครกันแน่ ทำไมคล้ายกับรู้จักเขา แต่ก็คล้ายไม่รู้จัก ทว่าก็มีอะไรบางอย่างที่จิงฝานบอกไม่ได้ ออกจะน่ากลัวนิดหน่อย แต่เพราะอีกฝ่ายหน้าตาดีมาก จึงพอจะหักล้างไปได้ไม่มากก็น้อย ในระหว่างที่ทำขนมไปพลางคิดเรื่องของคนที่อยู่ในร้านด้วยกันไปพลาง อีกฝ่ายก็เดินมาตรงจุดที่จิงฝานกำลังง่วนอยู่ บรรยากาศรอบตัวเซี่ยเหลินอี้บางเบาลงแล้ว สีหน้าเป็นมิตรกว่าเดิมเยอะ จิงฝานงุนงงไปชั่วครู่ เซี่ยเหลินอี้เอ่ยกับเขา ปกติแล้วคุณเป็นคนเรียบง่ายแบบนี้เหรอครับ เป็นคำถามที่ประหลาดมาก แถมสีหน้าคนถามยังติดจะประหลาดใจหน่อยๆ ไม่สิ คนประหลาดใจมันควรจะเป็นจิงฝานไม่ใช่เหรอ เอ๊ะ ผมคิดว่าตัวเองก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะครับ ตอนนี้เป็นคุณเซี่ยต่างหากที่ให้ความรู้สึกซับซ้อน ผมตามไม่ทันแล้วครับ คุณเป็นใครกันแน่เนี่ย จิงฝานกลืนคำถามเหล่านั้นลงท้องเก็บไปก่อน คือพอผมสังเกตแล้ว คุณเป็นคนเรียบง่ายและใจดีมากนะครับ จิงฝานผงกหัวรับคำซื่อๆอ๋อ ครับ <laughs> แล้วทำไม เซี่ยเหลินอี้คล้ายจะพูดอะไรต่อ แต่ก็ชะงักไปก่อน จิงฝานถามกลับ อะไรนะครับ เปล่าครับ ว่าแต่คุณจิงแต่งงานแล้วเหรอครับ จิงฝานชะงัก เงยหน้ามองคนถามพลางกระพริบตาปิบๆ คุณเซี่ยรู้ได้ยังไงเหรอครับ แหวนแต่งงานที่จางเจ๋อหมิงจำใจสวมให้ในวันแต่งงาน พอทะลุมิติเข้ามาวันแรกจิงฝานก็ถอดเก็บไปแล้ว ตอนนี้ไม่มีอะไรบ่งบอกได้เลยว่าตัวเขาแต่งงานแล้ว แล้วเซี่ยเหลินอี้รู้ได้ยังไง หรือว่าอีกฝ่ายจะเป็นหมอดู เพราะจิงฝานทำหน้าตกใจอย่างชัดเจน เซี่ยเหลินอี้อดจะขบขันไม่ได้ อธิบายความคิดตัวเอง อย่าคิดอะไรแปลกๆนะครับ คุณนิสัยดีมากไม่น่าจะมีใครปล่อยให้หลุดมือ ภรรยาไม่ก็สามีคุณคงจะห่วงมากแน่ๆ จิงฝานแอบจะตังหงิดใจอยู่หน่อยแต่ก็มองข้าม คิดว่าคนคนนี้ไม่ใช่หมอดูหรอก ถ้าเป็นหมอดูแล้วก็ต้องรู้สิว่าสามีของเขาไม่ห่วงเขาสักนิด และไม่ได้รักเขาแม้แต่น้อย ไม่สิ เข้าขั้นเกลียดเลยด้วยซ้ำ <laughs> ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับ บทสนทนาเล็กๆน้อยๆดำเนินต่อไปกระทั่งเค้กอบเสร็จ จิงฝานตกแต่งนิดหน่อยก็จัดการใส่กล่องให้เซี่ยเหลินอี้อย่างดี หน้าตาน่ากินมากเลย ไม่ทราบว่าร้านเปิดเมื่อไหร่แล้วครับ จิงฝานยิ้มรับลูกค้าใหม่ที่รอมาอุดหนุน อีกสักเดือนกว่าๆก็น่าจะเปิดแล้วล่ะครับ งั้นไว้ผมจะมาอุดหนุนนะ ยินดีต้อนรับเสมอเลยครับ <laughs> หลังร่ำลากันลูกค้าใหม่ก็จากไป คนจากไปแล้วทว่าความสงสัยในตัวคนคนนั้นยังคงอยู่ ท่าทางของเซี่ยเหลินอี้ที่มีต่อจิงฝานในตอนแรกนั้น ไม่มีทางที่จิงฝานจะไม่สงสัย มันแปลกเกินไปราวกับอีกฝ่ายรู้จักเขา แต่จิงฝานกลับไม่มีความทรงจำของคนคนนี้เลย และเซี่ยเหลินอี้ก็ไม่ใช่หนึ่งในตัวละครสำคัญของนิยายต้นฉบับ อย่างน้อยๆจิงฝานก็ไม่เคยอ่านเจอชื่อของคนคนนี้มาก่อนในเล่มแรก แปลกมากจริงๆ ในช่วงเวลาที่ภาพยนตร์และซีรีส์มีข้อจำกัดมากมาย ซึ่งมักถูกกองเซ็นเซอร์ตรวจสอบ ทำให้กลุ่มผู้ผลิตสื่อบันเทิงเหล่านี้ต้องมาคอยระวังตลอดเวลา เพื่อให้ผลงานได้เผยแพร่สู่สายตาของผู้บริโภค ปัจจุบันการผลิตสื่อบันเทิงมีข้อจำกัดจนกลุ่มผู้ผลิตไม่มีอิสระในการสร้างสรรค์ผลงาน ถือเป็นกรอบที่ร้ายแรงไม่น้อย ยามนี้ทั้งนายกสมาคมภาพยนตร์ นายกสมาคมผู้กำกับภาพยนตร์ ตัวแทนบริษัทบันเทิงหลายแห่ง และตัวแทนสำนักงานบริหารภาพยนตร์แห่งชาติ ซึ่งอยู่ภายใต้การดูแลของสำนักงานบริหารกิจการวิทยุกระจายเสียง ภาพยนตร์และโทรทัศน์แห่งรัฐ กำลังนั่งรวมตัวกันอยู่ในห้องประชุมของตึกบริษัทยักษ์ใหญ่อย่างจางหลิงเอนเตอร์เทนเมนต์ ซึ่งจางเจ๋อหมิงหนึ่งในสมาชิกในที่ประชุมยินดีใช้ห้องประชุมของตัวเองในการจัดประชุมเพื่อปรับแก้พรบส่งเสริมอุตสาหกรรมภาพยนตร์และสื่อวิดีทัศน์ เพื่อขยายขอบเขตของการสร้างสรรค์ผลงานได้มากยิ่งขึ้น ตอนนี้การประชุมดำเนินมาถึงช่วงครึ่งหลังแล้ว แม้ว่าร้านแรกทางตัวแทนสำนักงานบริหารภาพยนตร์แห่งชาติจะน่ายุ่งน่ายับอยู่หน่อย แต่หลังๆก็จัดการคลี่คลายกันอย่างดีแล้ว พอถึงตอนนี้บรรยากาศในห้องประชุมจึงผ่อนคลายไม่น้อย อี้เสวียนที่เพิ่งก้าวเข้ามาในห้องประชุมมองสถานการณ์แล้วเห็นว่าไม่ได้เครียดเท่าไหร่ จึงนำเอกสารที่เจ้านายสั่งให้เอามาให้ เพื่อนำกลับไปไว้ที่บ้านมายื่นให้ถึงมือ จางเจ๋อหมิงมองเขาครู่หนึ่งแล้วรับมาเงียบๆ ก่อนจะตั้งใจประชุมต่อ อี้เสวียนทำหน้าที่แล้วก็เดินออกไปเงียบๆทว่าทุกการกระทำของคนทั้งสองนั้นล้วนอยู่ในสายตาของตัวแทนจาก Starlight Entertainment หลังจากนั้นไม่นานการประชุมที่ลากยาวกว่า 5 ชั่วโมงก็จบลง วาระการประชุมทั้งหมดได้ข้อตกลงร่วมกันที่ไม่เลว ผลออกมาน่าพอใจ เมื่อการประชุมจบลงต่างฝ่ายต่างก็แยกย้ายกลับไปทำหน้าที่ของตัวเอง จางเจ๋อหมิงออกจากห้องประชุมเป็นคนท้ายๆและเพราะมัวแต่ล่ำลาผู้บริหารจากบริษัทอื่น จึงไม่ทันได้สังเกตว่าตัวเองเผลอทำบางอย่างล่วงออกจากแฟ้มเอกสารที่ถืออยู่ คนที่เก็บมันได้เป็นคนที่ออกจากห้องเป็นคนสุดท้าย เขาคือตัวแทนจาก Starlight ที่มาร่วมประชุมในวันนี้ รองประธานเซินแห่ง Starlight Entertainment เซินข่ายนั่นเอง เขาไม่ได้เข้าไปล่ำลาจางเจ๋อหมิงหรือคนอื่น เพียงตั้งใจออกจากห้องประชุมเป็นคนสุดท้ายเพื่อหลีกเลี่ยงความวุ่นวาย แต่ไม่คิดว่าจะสังเกตเห็นซองเอกสารสีน้ำตาลบางเฉียบตกอยู่ที่พื้นใต้โต๊ะ ซึ่งเจ้าของบริษัทแห่งนี้เป็นคนนั่งอยู่ก่อนหน้านี้ และเพราะซองบางๆซองนี้ไม่ได้ปิดผนึกเอาไว้ทำให้แผ่นเอกสารด้านในไหลออกมาเล็กน้อยพอให้เห็นหัวข้อของเอกสาร เอกสารสัญญาการหย่าร้าง ในตอนแรกเซินข่ายไม่ได้ถือวิสาสะอ่าน แต่นั่นคือสิ่งที่ปรากฏให้เขาได้เห็นเอง เขาอดจะมุมปากกระตุกไม่ได้ ในใจเซินข่ายลิงโลดอย่างห้ามไม่อยู่ แม้เขาจะยังไม่รู้แน่ชัดว่าเอกสารนี้เป็นของใคร ทว่าในเมื่อมันตกอยู่ใกล้กับโต๊ะที่จางเจ๋อหมิงนั่ง แล้วยังจะเป็นของใครไปได้อีก เพราะแบบนั้นเขาจึงอดไม่ได้ที่จะเสียมารยาทดึงเอกสารออกมาดู <laughs> พอเนื้อหาของเอกสารผ่านตา และมีลายเซ็นของคนสองคนลงนามเรียบร้อยเซินข่ายก็หัวเราะออกมาอย่างขบขันและคนดีใจ จางเจ๋อหมิงตกลงจะหย่ากับจิงฝานเพื่อนสมัยเด็กของเขาในอีก1 ปีข้างหน้า จะยังมีเรื่องอะไรให้น่ายินดีได้เท่านี้อีก เซินไคเก็บเอกสารเข้าที่แล้วรีบเอาของของคนอื่นไปคืน เป็นการคืนของที่น่าระรื่นมาก เขาออกจากห้องประชุมไปเจอกับจ้างเจ๋อหมิงที่เพิ่งจะบอกลาผู้บริหารคนสุดท้ายพอดิบพอดี พอคู่สนทนาของอีกฝ่ายไปแล้วเซินไข่ก็ยกซองเอกสารสีน้ำตาลโบกไปมาเรียกความสนใจจางเจ๋อหมิง
ดูเหมือนนายจะทำของตกไว้นะ ฉันเก็บได้เลยเอามาคืนน่ะ
จางเจ๋อหมิงมองซองเอกสารในมือเซินไข่ไม่ได้แสดงออกอะไรมากไปกว่าสายตาที่นิ่งเรียบ
ขอบคุณที่อุตส่าห์เอามาคืน
เขารับกลับไปและเตรียมจะหมุนตัวหนีทว่าโดนคำพูดของเซินไข่รั้งเอาไว้ก่อน
นี่1 ปีในเอกสารน่ะนับตั้งแต่วันแต่งงานหรือเปล่า นายตั้งใจจะอยากให้เร็วกว่านั้นไหม สัก6 เดือน ไม่สิ3 เดือนเป็นไง
จางเจ๋อหมิงมองหน้าอีกฝ่าย สีหน้าของเขายังคงเรียบเฉยทว่าไม่ใช่ไม่มีอารมณ์ใดเลย
เพิ่งรู้ว่ารองประธานเซินชอบยุ่งเรื่องของบ้านอื่นด้วย นายตอบไม่ตรงคำถามนะ แล้วอีกอย่างภรรยาที่นายเตรียมจะหย่าด้วยก็เพื่อนฉัน ฉันจะยุ่งสักหน่อยจะเป็นอะไรไป
จางเจ๋อหมิงมองเซินขายด้วยแววตาที่ยากจะอธิบาย แต่ที่แน่ๆคือหงุดหงิดไปแล้ว8 ส่วน รู้ได้แล้วว่าไอหางสุนัขแซ่เซินนี่อ่านเอกสารไปเรียบร้อย นอกจากจะไม่มีมารยาทแล้ว ยังจมูกไวอีกด้วย ก็สมกับฉายาหางสุนัขแซ่เซินดี เขาตอบกลับเรียบ
เรื่องภายในตระกูลจาง ไม่ลำบากรองประธานเซินมาใส่ใจ
ๆเซินขายที่ตอนนี้อารมณ์ดีไม่น้อย แม้ปากจะเอ่ยอย่างสุภาพ แต่ก็หัวเราะชอบใจออกมาประหนึ่งกำลังเยาะเย้ยคน
<laughs> จะไม่ให้ใส่ใจได้ยังไงล่ะประธานจาง อย่างที่บอก จิงฟานเป็นเพื่อนฉันมาตั้งแต่เด็กๆ เรารู้จักกันมาเท่าอายุ ดีแล้วยังไงฉันก็ต้องใส่ใจจิงฟาน ในเมื่อจิงฟานกำลังจะหย่า ฉันก็ต้องคอยดูแลเขาหลังจากนั้น จริงไหม
สีหน้าของจางเจ๋อหมิงเย็นชาลงไปอีกขั้น จนบรรยากาศรอบกายเย็นยะเยือกพอจะแช่แข็งคนได้ แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังตอบโต้อย่างนิ่งเรียบ
ได้ยินแบบนี้แล้วเมื่อรองประธานเซินรอจะรับภรรยาคนอื่นไปไว้ที่บ้านตัวเองเลยนะ
เซินขายไว้ไหลระบายยิ้มเป็นต่อออกมาเล็ก
ก็ถ้าเขาอยากกับนายแล้ว ฉันก็คงจะรับเขาไปดูแลอย่างดี ถือซะว่าช่วยเขารักษาแผลใจ จากนั้นก็เป็นเรื่องของอนาคต
ๆ จางเจ๋อหมิงแค่นหัวเราะ รู้สึกว่าสิ่งที่ไอ้สุนัขแซ่เซินพูดออกมาไม่เพียงไม่เข้าหู แต่กลับทำให้เขารู้สึกไม่สบอารมณ์อย่างรุนแรงด้วย
ถ้าในใจคิดอยากจะทำแบบนั้น ทำไมถึงไม่เก็บเอาไว้ข้างตัวตั้งแต่แรก ปล่อยเขาให้มาถึงมือคนอื่นได้ยังไง ไม่ใช่ว่าชะล่าใจคิดว่าเขาจะอยู่ข้างตัวเองตลอดไปหรอกหรือไง พอเขาปล่อยมือถึงได้เพิ่งมาคิดได้
ส่วนไข่โดนจี้ใจดำเงียบไปทั้งอย่างนั้น จางเจ๋อหมิงพูดถูกทุกอย่าง เป็นอย่างนั้นจริงๆ เป็นเขาเองที่ชะล่าใจ และคิดว่าไม่ว่าจะหันหลังกลับไปเมื่อไหร่จิงฝานก็จะอยู่ตรงนั้นเสมอ แต่พอจิงฝานเลือกที่จะเดินออกไปจากจุดนั้นที่เขาสามารถมองเห็นอีกฝ่ายได้เสมอ เขากลับเพิ่งตระหนักได้ว่า เขาพลาดแล้ว เขารู้ได้แล้วว่าจิงฝานไม่ใช่คนที่เขาจะปล่อยไว้เฉยๆได้โดยไม่ใส่ใจ หากอีกฝ่ายเหนื่อยที่จะร้องขอและเฝ้าคอยความสนใจจากคนที่ต้องการแล้ว ก็เลือกจะหายไปได้เหมือนกัน จิงฝานไม่ใช่คนจมปลักเซินไคตระหนักถึงเรื่องนั้นได้แล้ว แม้จะสายไปมากก็ตาม เขาเอาแต่คิดว่าจิงฝานเป็นเพื่อนที่จะอยู่ข้างเขาตลอดไป จิงฝานเคยบอกว่าชอบเขา เพราะอย่างนั้นจิงฝานคงไม่ไปจากเขาหรอก แต่พอจิงฝานยอมอยู่แค่ในฐานะเพื่อนจริงๆ และเลือกไปใช้ชีวิตคู่ข้างกายคนอื่นเซินไขก็เพิ่งคิดได้ว่าตัวเองงี่เง่าสมองกลวงมาโดยตลอด
เรื่องครอบครัวคนอื่นอย่าใส่ใจให้มาก ในหนึ่งปีอะไรหลาย ๆ อย่างเปลี่ยนแปลงได้ เอกสารนี้ก็ใช่ว่าจะเปลี่ยนแปลงไม่ได้ จะเป็นแบบนั้นแน่เหรอ
เซินไข่กัดฟันโต้แสดงออกชัดว่าไม่ยอมจำนนต่อคำพูดเหล่านั้นของจางเจ๋อหมิง จางเจ๋อหมิงเองก็ยังคงนิ่งสงบตอบกลับไป
ไม่รู้สิ เพื่อนสมัยเด็กของนายที่นายเคยหวงนักหนา นายก็ไม่ใส่ใจความรู้สึกของเขา จนสุดท้ายตอนนี้เขาก็เปลี่ยนมาอยู่ข้างฉัน แทนที่จะเป็นนายไม่ใช่หรือไง อย่าคิดเข้าข้างตัวเองนักเลย นายเป็นคนทำให้มันกลายเป็นแบบนี้เองนะ
จางเจ๋อหมิงทิ้งท้ายไว้แค่นั้นแล้วหมุนตัวเดินจากไป ปล่อยคู่สนทนาให้หน้าชาไปครึ่งซีก รู้สึกพอใจกับคำพูดของตัวเองไม่น้อย ย้อนไปเมื่อตอนประถมที่เขากับเซินข่ายเคยเรียนด้วยกันมีเรื่องหนึ่งเกิดขึ้นทำให้เซินข่ายหวงแหนจิงฝานมาก และเป็นปรปักษ์กับเขา แต่นานวันเข้าอีกฝ่ายก็ทิ้งขว้างคนที่เคยหวงแหน ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นกรรมตามสนองแล้ว เพื่อนสมัยเด็กแล้วยังไงล่ะ ตัวเองทิ้งขว้างเขาก่อน พอเขาหายออกไปจากชีวิตถึงเพิ่งคิดอยากจะได้เขากลับไปอย่างนั้นเหรอ น่าไม่อายจริงๆ จางเจ๋อหมิงคิดแล้วก็เผลอกำซองเอกสารนั้นแน่นขึ้นโดยไม่รู้ตัว ตกดึกคืนนั้นจิงฝานคล้ายจะอาหารไม่ย่อย นอนพลิกซ้ายพลิกขวาอยู่บนเตียง ในสมองหนักอึ้งอย่างไม่ทราบสาเหตุ กว่าจะหลับก็ป่าไปค่อนคืนแล้ว แต่ว่าพอหลับก็ดันฝันเสียอย่างนั้น ไม่มีช่องให้ได้พักผ่อนจริงๆสักที ความฝันนี้ยังคงเป็นเรื่องราวคล้ายกับหนก่อน แต่ว่าความรู้สึกกลับแตกต่างกันนิดหน่อย อีกทั้งจิ่งฝานที่กำลังฝันอยู่ก็รู้ได้เองอย่างน่าประหลาด ว่าเนื้อเรื่องในฝันคราวนี้เกิดก่อนเนื้อเรื่องของความฝันครั้งที่แล้ว เนื้อเรื่องในฝันครั้งนี้นั้น บนเตียงหลังกว้างจิงฝานที่นอนขดอยู่กระสับกระส่าย อุณหภูมิร่างกายร้อนเผาจนผ้าปูเตียงพานร้อนไปด้วย ทั้งยังชุ่มไปด้วยเหงื่อการจากร่างกายของเขา จิงฝานคลั่นเนื้อคลั่นตัวจนรู้สึกหงุดหงิดเล็กน้อย อยากจะหลับก็หลับไม่ลง เพราะพอปิดเปลือกตาลงก็จะรู้สึกได้ว่ารอบตัวหมุนติ้ว อะไรที่กินเข้าไปก็เตรียมจะไหลย้อนกลับมาทางเดิม เป็นอาการของคนไข้ขึ้น แถมยังหนักเสียด้วย จิงฝานในความฝันรู้สึกได้ถึงการเคลื่อนไหวเบาๆข้างตัว พอลืมตาขึ้นมาก็เห็นว่ามีร่างหนาของคนคนหนึ่งนั่งอยู่ข้างเตียง กำลังพยายามติดเจลลดไข้ให้เขา การกระทำของอีกฝ่ายแผ่วเบาประหนึ่งกลัวว่าจะรบกวนคนนอน เป็นจางเจ๋อหมิงอีกแล้ว
ไม่ต้องลืมตา นอนต่อเถอะนะ
เสียงของอีกฝ่ายยังคงสุขุมและสงบนิ่งประหนึ่งโลหะหนักเย็นๆทว่าไม่ได้แข็งกระด้างอย่างแต่ก่อน นุ่มนวลคล้ายตั้งใจจะปลอบโยน จิงฝานหลับตาลงแต่ยังคงเอ่ยกับอีกฝ่าย เสียงในลำคอแหบพร่าเล็กน้อย ลำบากคุณต้องมาดูแลผม ทั้งที่ผมหลอกใช้คุณ คู่สนทนาเงียบไปไม่ได้ตอบโต้สิ่งใดเลย แม้จิงฝานจะหลับตาแต่ก็พอเดาได้ว่ากระทั่งสีหน้าของอีกฝ่ายก็คงเรียบเฉยอยู่เหมือนเดิม คุณรู้อยู่แล้วสินะครับ จิงฝานแค่นหัวเราะใส่ตัวเองอย่างทดท้อ รู้สึกละอายใจอยู่ไม่น้อย ในที่สุดอีกฝ่ายก็เอ่ย น้ำเสียงไม่ยินดียินร้าย
ใช้ฉันเป็นเครื่องมือแล้วได้ผลไหม
จิงฝานพันชะงัก ไม่เลย ไม่ได้ผลสักนิด มันเสียเปล่าทั้งยังไร้ประโยชน์
<laughs> สุดท้ายเขาก็ปล่อยนายตากฝนแบบนี้ ฉันนอกจากจะเป็นเครื่องมือแล้ว ยังต้องมาดูแลนายอีก
อีกฝ่ายทำเสียงคล้ายคนที่กำลังเล่าเรื่องตลก จิงฝานขบริมฝีปากตัวเองแน่น ผมดันทุลังสินะครับ
นายเพิ่งจะรู้ตัวหรือไง
ได้ยินคำตอบแล้วหัวคิ้วจิงฝานพลันกระตุก การกระทำอ่อนโยนแค่ไหน คนปากร้ายก็คือคนปากร้ายอยู่วันยังค่ำเมื่อก่อนตอนเด็กๆเขาหวงแหนผมไม่ยอมให้ผมไปเที่ยวเล่นกับใคร นอกจากเขา โตมาหน่อยก็ฟังความผู้ใหญ่ดูแลผมอย่างที่พวกท่านฝากฝัง ถึงจะไม่สม่ำเสมอแต่ก็เอาใจใส่มาก
พอโตมานายอาจจะแค่เพ้อเจ้อไปก็ได้นี่
จิงฝานไม่ได้สนใจคำเหน็บแนมของอีกฝ่าย ทำเป็นไม่ได้ยินแล้วเล่าต่อ เขาทำให้ผมตกหลุมรัก ผมก็เพียงแค่ไขว่คว้าความรักนี้ หวังว่าเขาจะมีใจให้ผมบ้าง แต่ดูเหมือนมันจะไม่สำเร็จ ส่วนขายเขาเหมือนจะเจอคนที่เขาอยากใช้ชีวิตอยู่ด้วยแล้วจริงๆ จางเจ๋อหมิงเอ่ยออกมาเบาๆ
คนบางคนชอบทำเหมือนคนอื่นเป็นของของตัวเอง พอใช้จนพอใจแล้ว อยากทิ้งก็ทิ้ง
จิงฝานได้ยินแล้วหัวคิ้วขมวด ผมไม่ใช่สิ่งของนะครับ
แต่เขาก็ไม่สนใจนายแล้วไม่ใช่หรือไง
คำพูดนี้แรงมาก กรีดทะลุหัวใจจิงฝานอย่างจัง ผมไม่มีโอกาสเลยสินะครับ
ส่วนข่ายตกลงคบกับซ่งอิงสือนักแสดงในสังกัดแล้ว มีข่าวออกไปทั่ว ไม่ว่านายจะมาแต่งงานกับฉันเพื่อเรียกร้องความสนใจเขา หรือต่อให้จะทำอะไรประชดเขาอีก เขาก็ไม่สามารถให้ในสิ่งที่นายต้องการได้หรอกนะ
จิงฝานลืมตาอีกครั้ง หนนี้เลื่อนไปสบกับคนที่นั่งอยู่ด้านข้างเตียง การตัดใจเนี่ย ยากไหมครับ
ฉันจะไปรู้เหรอ
นี่คุณไม่เคยอกหักเลยหรือไงครับ จางเจ๋อหมิงแค่นหัวเราะทำราวสิ่งที่เรียกว่าความรักเป็นเรื่องที่ไร้สาระ
ฉันไม่สนใจเรื่องแบบนั้นหรอกนะ เสียเวลาเปล่าๆ แค่งานที่ต้องทำก็เยอะมากพอแล้ว ยังต้องมาแบ่งเวลาเป็นรักใครอีก นายไม่คิดว่ามันเหนื่อยและน่ารำคาญหรือไง
จิงฝานมองเขาอย่างเหลือจะเชื่อ นี่คุณเป็นพวกแอนตี้โรแมนติกเหรอครับ
ก็คงงั้นแหละมั้ง
จิงฝานเงียบลง เมื่อถึงคราวปลงอนิจจังแล้วก็ไร้ซึ่งแผนการใด พูดคุยกับคนที่ตัวเองเคยหลอกใช้เขาเป็นเครื่องมืออย่างตรงไปตรงมา ในเมื่อแผนผมคุณก็รู้แล้ว เรื่องของผมก็ถึงทางตันแล้ว การแต่งงานของผมกับคุณก็ไม่จำเป็นอีก จางเจ๋อหมิงนั่งฟังคนป่วยพยายามเค้นเสียงพูดเงียบๆ รอว่าเจ้าตัวจะเอายังไงต่อ คุณอยากหย่าผมก็จะไม่คัดค้าน ตามใจคุณครับ ผมทำคุณลำบากมามากจริงๆ จากนี้ไม่รบกวนแล้ว พรุ่งนี้มะรืนนี้ผมก็พร้อมหย่าให้ได้ จิงฝานเอ่ยจบก็ระบายยิ้มให้จางเจ๋อหมิง นี่ถือเป็นรอยยิ้มจริงใจครั้งแรกที่จิงฝานมอบให้อีกฝ่าย จางเจ๋อหมิงเงียบไปครู่หนึ่ง คล้ายกำลังขบคิดเรื่องอะไรในใจ กระทั่งในที่สุดเขาก็เอ่ยออกมาเสียงเรียบ
ไว้หน้าคุณปู่เราหน่อย อีกสัก1 ปีค่อยหย่า เห็นด้วยไหม
จิงฝานเลิกคิ้วขึ้นข้างหนึ่ง แอบแปลกใจที่จางเจ๋อหมิงไม่คิดจะหย่าพรุ่งนี้มะรืนนี้เลย ทั้งที่ช่วงแต่งกันแรกๆ อีกฝ่ายเหมือนคนที่พร้อมจะหย่าได้ตลอดเวลาแท้ๆ ตามใจคุณครับ บทสนทนาจบแค่นั้น ความฝันเองก็เช่นกัน จิงฝานลืมตาตื่นด้วยความรู้สึกอลวนอยู่ในใจ ความฝันที่เพิ่งจบไปยังคงชัดเจนแจ่มแจ้ง และอีกอย่างที่ชัดเจนเช่นกันคือ การรับรู้ถึงช่วงเวลาในฝัน ฝันนี้เป็นเรื่องราวที่เกิดก่อนความฝันก่อนหน้านี้แน่นอน จิงฝานรับรู้มันได้ในใจลึกๆ ทั้งความฝันนี้ยังเป็นช่วงเวลาในการยอมรับความผิดหวังกับความรักที่ไม่สมหวัง ไหนจะยังมีชื่อของเซินไข่กับซ่งอิงสือโผล่มาด้วย ไม่พอความสัมพันธ์ของเขากับจางเจ๋อหมิงยังประหลาด จุดประสงค์ในการแต่งงานก็ไม่ใช่เพื่อครอบครองจางเจ๋อหมิง แต่เพื่อใช้เป็นเครื่องมือ นั่นคือสิ่งที่จิงฝานได้รู้ผ่านฝัน และมันยังคงชัดเจน จิงฝานลุกขึ้นนั่งสะบัดหัวสองสามครั้งแล้วเดินไปหากระดาษกับปากกา เขารู้ว่าความฝันนี้มันไม่ปกติ แทบจะเรียกว่าความฝันไม่ได้ด้วยซ้ำ มันชัดเจนเกินไป เขาจำได้กระทั่งประโยคในความฝันทุกประโยค เรื่องราวในนั้นคล้ายกับเป็นโลกคู่ขนานของนิยายต้นฉบับที่เขาเคยอ่าน จิงฝานจึงเรียบเรียงเนื้อหาใส่กระดาษ เรื่องราวในต้นฉบับที่อ่านมาเซินข่ายคู่กับซ่งอิงสือ มีพระรองสองคนคือกู้เว่ยกับกู้เหวิน และมีตัวร้ายคือจางเจ๋อหมิง ที่จ้องจะแย่งซ่งอิงสือไปจากเซินข่าย และจิงฝานตัวร้ายสมทบที่เคยชอบเซินข่าย แต่ต่อมาก็ชอบจางเจ๋อหมิงขึ้นมาดื้อๆ ต้องการครอบครองจางเจ๋อหมิงมาก จนทำเรื่องเลวทรามบัดซบนับไม่ถ้วนใส่ซ่งอิงสือ จนสุดท้ายโดนโยนเข้าซังเต้ นั่นคือเล่มหนึ่งของนิยายต้นฉบับ เรื่องราวในความฝันเซินข่ายกับซ่งอิงสือคู่กัน แต่เหมือนจางเจ๋อหมิงและจิงฝานจะไม่ได้ถึงขั้นถูกเรียกว่าตัวร้าย หากเรียบเรียงดีๆก็ราวกับว่าจิงฝานชอบเซินข่ายมาก แต่ทางนั้นกลับไม่ได้สนใจและไม่ได้ใส่ใจ ต่อมาจึงหาวิธีเรียกร้องความสนใจจากเซินข่าย นั่นคือการแต่งงานกับจางเจ๋อหมิงศัตรูของเซินข่าย ในความฝันเหมือนกับวิธีนี้จะไม่ได้ผล เซินข่ายยังคงไปรักกับซ่งอิงสือ และจางเจ๋อหมิงก็รู้ว่าตัวเองถูกหลอกใช้ จิงฝานก็ถึงคราวปลงกับทุกอย่าง จากนั้นก็ตกลงเรื่องหย่ากับจางเจ๋อหมิง เรื่องในความฝันจบแค่นั้น ต่อจากนั้นคงเป็นเนื้อหาของฝันครั้งที่แล้ว จิงฝานกำปากกาแน่นเสียจนมันแทบหักคามือ เขาเริ่มสงสัยแล้วว่าระหว่างต้นฉบับที่เคยได้อ่านกับในความฝัน เรื่องไหนคือเรื่องที่ถูกต้องกันแน่ แต่ว่าเรื่องราวตอนนี้ที่จิงฝานกำลังใช้ชีวิตอยู่ในร่างนี้ ก็ดำเนินไปโดยที่ไม่เหมือนกับทั้งต้นฉบับและทั้งในความฝัน ไม่สิ ก่อนที่จิงฝานจะเข้าร่างนี้มา เนื้อเรื่องเหมือนกับต้นฉบับ กระทั่งเขาเข้าร่างมาเนื้อหาถึงได้เปลี่ยนไป ไหนตอนนี้เซินข่ายยังไม่ได้ตกหลุมรักซ่งอิงสือ และทำเหมือนอยากจะคัดค้านเรื่องแต่งงานของจิงฝาน ทว่าเรื่องนี้ไม่ว่าในต้นฉบับหรือในความฝัน ก็ไม่มีบรรยายไว้นี่นะ สรุปแล้วมันหมายความว่ายังไงกันแน่ จิงฝานไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจอะไรเลยสักอย่าง ตอนนี้เขาอยู่ตรงไหนของเนื้อเรื่อง เขาคือจิงฝานคนไหน แล้วจิงฝานคนไหนคือตัวจริง ในต้นฉบับหรือในความฝันที่ชัดเจนประหนึ่งความทรงจำนั่น เดี๋ยวก่อนนะ ยังมีเรื่องกลิ้งตกจากบันไดแล้วหัวฟาดพื้น กระทั่งนิสัยเปลี่ยนไปอะไรนั่นอีกเซินข่ายบอกว่าพอกลิ้งตกจากบันไดแล้วจิงฝานก็เปลี่ยนไป กลายเป็นจิงฝานในต้นฉบับ นิสัยเสียร้ายกาจก่อนจะเปลี่ยนกลับมาเป็นเหมือนเดิมก่อนที่จะกลิ้งตกบันได ซึ่งก็คือนิสัยจิงฝานตอนนี้ และนิสัยตอนนี้ก็คล้ายกับก่อนที่จะกลิ้งตกบันได นั่นคือคำบอกเล่าของเซินข่าย ซึ่งนิสัยแบบตอนนี้ไม่ได้ถูกบรรยายไว้ในต้นฉบับเลย หรือจะเหมือนนิสัยในความฝันนั่นหรือเปล่า เวนเอ้ย ไม่รู้อะไรทั้งนั้นแหละ จิงฝานถึงกับทึ้งหัวตัวเองแล้ว ตอนนี้ถ้าลองคิดแบบหยาบๆ คงไม่ใช่ว่ามีคนทะลุมิติมาก่อนหน้าจิงฝาน แล้วป่วนต้นฉบับจนมันเละเป็นโจ๊ก จากนั้นจิงฝานค่อยถูกดึงเข้ามาทับไทม์ไลน์เพื่อปรับเนื้อหาใหม่ อะไรทำนองนั้นหรอกนะ บ้าเอ้ย ไม่รู้ด้วยแล้ว จิงฝานคิดแล้วคิดอีกก็คิดไม่ตกสักที ยิ่งคิดยิ่งเหมือนมีแต่หลุมดำในสมองที่หาคำตอบมากลบไม่ได้ เวรแล้วไง พอดันทุลังคิดถึงจุดหนึ่ง จิงฝานก็รู้สึกได้ว่าใต้จมูกของตัวเองเริ่มเปียก เขาแตะดูแล้วถึงพบว่าเลือดกำเดาไหล จำต้องลุกไปจัดการตัวเองเดี๋ยวนั้น